สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพิน จะมานำเสนอบอนอีก2ตัวนะที่หายากๆอะจ้ะ ตอนนี้เลย บอนที่หายากๆแบบว่า หาไม่ยากถ้ามีตังค์ซื้ออะจ้ะ แต่ยายพินบอกงี้เนาะเพราะว่าตอนเนี้ย สนนราคาเขาก็จะค่อนข้างแพงนิดนึงบอนตับรามเกียรติ์นะจ๊ะ อันนี้ยายพินที่ยายพินจะพามาดูคือวันนี้คืออะไรรู้หรือเปล่า อันนี้คือนางมนโทจ้ะ ดู เห็นไหม นางมนโทนี่ยายพินถือครองมาตั้งแต่ที่ว่ายายพินไปเหมามา100,000นะแล้วยายพินไม่ได้ไอ้นี่เลยนะไม่ได้ขายนะแต่เขาก็โตได้เท่านี้จ้ะ เขาคือขึ้นแท่นลูกรักเลยจ้ะ เป็นบอนที่ยายพินไม่ค่อยเอามาให้เพื่อนๆเห็นจ้ะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆเห็นแล้วเพื่อนๆก็บอกว่าขอซื้อขอแบ่งบ้างจ้ายายพิน ขอแบ่งบ้างนี่ยายพินจะบอกว่าบอนต้นนี้ยังไม่ได้แบ่งเลยนะ1 ปีเต็มที่ยายพินเลี้ยงมาไม่เกิน4 ใบ หัวก็ไม่ใหญ่ ก็อยู่เท่านี้แหละจ้ะความสวยของเขาอะนะ ยายพินก็อยากให้เขาใหญ่ไปฝันนี่จังหัวก็ไม่ใหญ่ ก็อยู่ได้เท่านี้เนาะ ไอ้นี้ อันนี้อีกตัวเพิ่งได้มาใหม่จ้ะ ไม่มีเป็นไม่ได้ ขาดไม่ได้ ขาดไม่ได้ คนเลี้ยงบอนชุดตับรามเกียรติ์ต้องมีต้องหาไว้ติดบ้านจ้ะไม่มีเดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง นี่จ้ะยายพินจะมีมาอยู่บ่อยๆเนาะหนุมานนะอันนี้คือหนุมานเชิญธงจ้ะ เห็นไหม หนุมานเชิญธงนะ คล้ายใกล้เคียงกับอะไรรู้ไหมเดี๋ยวยายพินจะพาดู แต่ใบลายใบลายอะไรเขาเนี่ยกระดูกกับลายใบเล็กเขาก็จะคล้ายกับอันนี้จ้ะ คล้ายนะจ๊ะแต่ไม่ได้เหมือน อันนี้คืออะไรอันนี้คือสีปาดจ้ะ สีปาดเขาจะเข้มฝ่า แต่ว่าเชิญธงนี่หูเขาจะชิดนะเนี่ยดูหู หูชิดเห็นไหม สีปาดหูตัด สีปาดก้านเขียว แต่ เชิญธงนี่เขาเรียกสีก้านบัวจ้ะ อย่างเงี้ยเห็นไหม ที่พี่นำมาให้ดูเฉยๆ สวยงามตามท้องเรื่องจ้ะ แต่แดงเลิกงานละเลิกงานแล้วก็มาช่วยยายพินทำตู้บอนอบบอนต่อเพราะว่าช่วงนี้ยายพินเพาะลูกไม้เยอะเพาะบอนเม็ดอะจ้ะ บอนเม็ดอะถ้าต้นเล็กๆอะถ้าเกิดเราไม่อบตู้แล้วเขาจะโตช้ามากเลยอีนี้คือบอนกาบบ้านยายพินลูกไม้บอนกาบอะจ้ะ เยอะมากเลยยายพินบอกแล้วบอนถูกยายพินไม่กลัวหรอกยายพินจะปลูก500กระถางจากกระถางใหญ่ๆอะ เราขายกระถางเล็กๆได้100แต่ถ้าเกิดเราแข็งใจอดทนอดกลั้นปลูกเราได้500กระถางปุ๊บ เราอาจจะได้กระถางละ500 บาทก็ได้จ้ะ500คูณ500เป็นเงินเท่าไหร่
โอ้ 25,000มั้ง
เฮ้ยใช่ที่ไหนละแกก็
500 คูณ500โอ้ยเยอะ
500คูณ500เท่าไหร่100กระถางก็ได้5,000ใช่ป่ะกระถางละ500 100กระถางก็ได้5,000ใช่ป่ะ
ร้อย หมื่นดิพันหมื่น
หมื่น100กระถางก็ได้50,000 100กระถางได้ก็50,000ก็250,000จ้ะยายพินจะทำให้ได้500กระถางนะยายพินสั่งกระถางมาแล้ว500ลูก เนี่ย จากบอนเล็กๆของยายพินเนี่ยบอนใบไผ่ไอ้บอนใบกาบใบไผ่อะไรทั้งหลายเดี๋ยวยายพินให้ดูนะ ยายพินก็คิดเลขไม่ค่อยถูกจ้ะเพราะว่ายายพิน เรียนแค่ป.6 เนาะจบป.6 ตั้งแต่พ.ศ. 2525 แล้ว ความรู้อะไรต่ออะไรก็กลับไปหาครูหมดแล้วจ้ะไม่ได้อยู่ติดตัวกับยายพินไว้เท่าไหร่หรอก มาเข้าเรื่องของเราต่อ นะคุยเรื่องหนุมานเชิญธงกับอันนี้นะเนาะ บางคนก็เอามาสวมรอยขายกัน ราคาที่มันแรงๆอ่ะ และอันนี้อะไรล่ะอันนี้ช้างเผือกใบบัวของยายพินนี่ยายพินจะใส่กระถางใหญ่อยู่ พอดีเขาเป็นไอ้นี่ไงเขาเป็นลายแดงยายพินก็เลยขุดหัวเข้ามา เห็นไหมขนาดผ่าไปมั่งแล้วนะเนี่ยหัวเนี่ยยังใหญ่ขนาดนี้เลย บอนบ้านๆแต่ความสวยงามนี่ไม่บ้านเลยนะจ๊ะช้างเผือกใบบัวเนี่ยใบอย่างกระด้ง เห็นไหม เดี๋ยวจะเอาลงกระถางซะหน่อยวันเนี้ย แล้วถามว่าแกจะมาคุยเรื่องอะไรล่ะยายพินวันเนี้ยยายพินจะมาคุยเรื่องอันนี้ เรื่องลูกไม้เนี่ย เรื่องลูกไม้ยายพินอยากจะบอกว่ามีคนบอกว่ามีคนเคยพูดว่า บอนจะออกดอกหน้าหนาวไม่จริงจ้ะหน้านี้เนี่ยกำลังฝนจะมาเนี่ยบอนพร้อมใจกันออกดอกเลยจ้ะ ใกล้วันวาเลนไทน์ด้วยละมั้งวันแห่งความรักบอนมันยายพินออกดอกตะปุ่มตะป่ำมันหมดเลยอย่างดอกเห็ดเลยจ้ะ เพื่อนๆคิดดูนะ คิดง่ายๆเลยขนาดเห็ดแต่แค่ได้ความชื้นเขายังออกดอกหน้านี้เลยจ้ะ จริง บอนยายพินก็เหมือนกันนะจ้ะ เห็นไหม ออกแล้วออกได้อีกจ้ะ อันนี้ก็ออกไปแล้วยายพินเก็บดอกไปเมื่อนานไม่นานมานี่ละ สัก3 เดือนที่แล้วเนี่ยเขาก็ขึ้นดอกมาใหม่แล้วจ้ะ ความสวยของเขานะจ๊ะ ยายพินอยากจะบอกว่าสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะ เด็กรุ่นใหม่ที่คิดจะเล่นไม้อ่ะ คิดจะเล่นไม้อย่างยายพินเนี่ยคิดจะผสมเกสรบอนตอนเนี้ย ให้ซื้อลูกไม้ต้นใหญ่ๆอะจ้ะลูกไม้ที่สมบูรณ์แล้วอะที่เป็นสาวแล้วอะ เป็นสาวแล้วแค่ไหน เป็นสาวแล้วก็หมายความว่าเริ่มแทงหน่อข้างออกมาแล้วอะจ้ะ เนี่ย ใครว่าบอนออกดอกยากบอนบ้านยายพินออกดอกเต็มไปหมดตะปุ่มตะป่ำตะปุ่มตะป่ำเลย ความฝันของยายพินยายพินอยากจะผสมบอนแล้วให้มันสวยๆแต่สักต้นหนึ่งก็ยังดีจ้ะ กำลังพยายามอยู่ บอนต้นใหญ่ๆที่บ้านยายพินมีอยู่ยายพินก็พยายามจะไม่ผ่าหัวนะช่วงเนี้ยอยากจะได้ดอกบอนสวยๆอยากมีลูกไม้ใหม่เหมือนพวกครูบาอาจารย์ที่เขาทำกันนะจ๊ะ แล้วนี้อะไรจอมทัพ ไม่ถึงก็เป็นบอนเทพนะบอนประเภทนี้ไม่ถึงก็เป็นบอนเทพสนนราคาเราก็พอจับต้องได้จ้ะ ก็เลี้ยงได้ความสวยงามได้จ้ะบอนที่แพงๆก็คือบอนเทพจ้ะบอนเทพคืออะไรบอนเทพคือบอนป้ายบอน สวยๆเมื่อวันก่อนยายพินก็ซื้อไอ้นี้มา9 ทับ เพราะว่ายายพินก็อยากมีบอนเทพกับเขามั่ง อันนี้ผ่าไว้ เอามาอวดเอามาให้ดู ไม่งอกแล้วมั้งแงะหมดทุกวันทั้งวัน แงะต้นงอกออกไปหมดแล้ว อยากอวดเฉยๆไม่ได้มีอะไรหรอก อยากอวดว่าบอนถูกเราจะทำยังไงให้รอดอ่ะ เลี้ยงให้เยอะจ้ะ เลี้ยงให้เยอะเลี้ยงให้นานแล้วเราก็จะได้ราคาไปเองจ้ะ ต้องตกใจอวดเฉยๆ นี่ก็ตัดใจเลยนะใครว่าบอนถูกบอนถูกบอนถูกยายพินรีบซื้อเข้าเลยจ้ะตอนเนี้ย เจอบอนอะไรที่แบบว่าตัวที่เราชอบอ่ะ ถ้าราคาแพงเราก็ซื้อไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ช่วงนี้ยายพินสั่งบอนเข้าบ้านทุกวันเลย ต้นอะไรแต่อะไรก็ไม่รู้ล่ะชอบต้นไหนก็ซื้อ เพื่อว่าเราจะได้มีไว้ทำทุนจ้ะเนี่ย ประเภทนี้อีกไม่นานเขาก็ออกดอกจ้ะ เห็นไหม วันนี้ก็ แตกฝักหนึ่งยายพินก็ผสมไว้แตกฝักหนึ่งแต่ว่าขึ้นเม็ดได้เม็ดหน่อยเดียวจ้ะฝักเขาเล็กนิดเดียวได้เม็ดไม่กี่เม็ดละ ไม่กี่สิบเม็ด ฝักเล็กฝักน้อยดอกเล็กดอกน้อยยายพินไม่ได้รอดอกให้มันโป่งๆแล้วถึงผสมแล้วจ้ะและมีคนถามว่าทำยังไงให้บอนออกดอกไม่ต้องทำยังไงเลยจ้ะบอนเก่าๆที่ดินแน่นๆเนี่ยเราเอามาเปลี่ยนดินแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย พอเราเปลี่ยนดินใหม่ปุ๊บเขาก็ออกดอกแล้วเนี่ยอันนี้ยายพินก็เปลี่ยนดินไว้ซุยๆเนี่ยเห็นไหม เปลี่ยนดินซุยๆซุยๆไว้เนี่ยอันนี้ก็ดินใหม่นะ ถ้าดินเก่าแน่นๆนะเขาจะไม่ค่อยออกแต่พอเปลี่ยนดินใหม่ปุ๊บน่ะ นี่ยายพินพาไปดู พอเปลี่ยนดินเนี่ย อันนี้เขายุบเนาะ เขายุบไป มีแต่หัวยายพินก็เอามาล้างน้ำ เนี่ย ล้างน้ำเปลี่ยนดินปุ๊บดูขึ้นดอกเลย แต่ถ้าดอกกระเพาะน้อยๆอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีตัวเมียจ้ะเนี่ยกระเพาะเล็กๆแบบเนี้ยนะเห็นไหม ตัวเมียจะน้อยจะมีแต่เกสรตัวผู้จ้ะถือว่าเป็นบอนไม่สมบูรณ์เพราะว่าเขาไม่มีใบไง ถ้าต้นสมบูรณ์สมบูรณ์นะดอกเขาจะสวยจ้ะ บอนที่ดอกสมบูรณ์เลยต้องเป็นแบบนี้จ้ะ แต่แดงทำงานอีกแล้ว เห็นไหม กระเพาะตัวเมียใหญ่ อันนี้คือสมบูรณ์จ้ะอันนี้อีก2 วันยายพินก็น่าจะผสมได้ ม่วงมงคลก็ออกอะไรก็ออกไอ้ลุมปุ่มปั๊มไปหมดบอนยายพินเดี๋ยวเอาตัวนี้ไปผสมก่อนไปเปลี่ยนกระถางก่อน นะ สวยงามตามท้องเรื่องไหมจ๊ะ เนี่ย ยายพินยังมีความหวังว่าเขาจะออกดอกให้ยายพินง่ายก็เลยว่า โดนลายแดงก็ปล่อยให้เขายุบเลยพอยุบปุ๊บเอามาล้างหัวแล้วนี่เลยเขาจะเป็นอย่างนี้เลยจ้ะบอนอะ ถามว่าบอนยุบทำไง ล้างหัวแล้วเปลี่ยนดินเลยจ้ะดินก็ไม่ได้มีอะไรละ มีใบกำปูมี อะไรนะ มีไก่ใบกำปูมีมูลสัตว์นิดหน่อยจ้ะ ก็ออกดอกแล้วจ้ะบอนเนี่ย พอเขาได้ใบได้ดินที่สมบูรณ์ปุ๊บเขาออกดอกเลย พินพามาดูเนี่ยออกระเบิดระเบ้อ500กระถางของยายพิน บอนกาบก็เอาไว้นอกตู้ได้นะเนี่ยเดี๋ยวยายพินพาไปดูเดี๋ยวใครจะบอกว่าบอนกาบเลี้ยงนอกตู้ไม่ได้ บอนกาบเลี้ยงนอกตู้แล้วเนี่ย แต่เธอโหทำไมเธอทั้งน่ารักจังเนี่ย เจ๊งทำไมน่ารักกันจริง ใครบอกบอนกาบเลี้ยงนอกตู้ไม่ได้เนี่ยดูเนี่ย กาบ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 ไหมจ๊ะ เนี่ย เลี้ยงได้จ้ะ ม่วงมงคลมิ่งมงคลไอ้ม่วงมงคลโอ้โห นี่ไงถึงว่าทำไมบอนใบสั้นจุดๆนี่ไง บอนเป็นลายแดงจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย เดี๋ยวให้ดูก่อน ถ้าออกดอกทีไรกับลายแดงเนี่ยเหอหนีกันไม่พ้นเลยเนี่ยเดี๋ยวยายพินเอาให้ดูเนี่ย ถึงว่าม่วงมงคลยายพินทำไมใบหด มาเอาให้ดูจ้ะ เนี่ย พ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะจ๊ะ ถ้าบอนน่ะใบหดแล้วใบที่เคยใหญ่แล้วมาหดแล้วเขาจะเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยววางบนโต๊ะก่อน เนี่ยหน้าตีจังไม่เราเนี่ยลายแดงเนี่ยเห็นไหมน่ะ พ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะเนี่ย ต้นที่เป็นลายแดงเนี่ย กระยุกกระหยุยอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ย เต็มคออึกเลยเนี่ย เห็นไหม พอเขาโดนอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยพอบอนที่โดนลายแดงปุ๊บเนี่ยไอตรงเนี้ยกระเพาะตัวเมียจะไม่ค่อยมีไข่จ้ะยายพินโดน 2-3 ดอกแล้ว ไข่จะหายไปเลย ก็จะมีแต่เกสรตัวผู้ขึ้นมาก็ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยไม่สมบูรณ์แล้วเห็นไหม ลายแดงกินเนี่ย สังเกตบอนง่ายๆเลยถ้าใบใหญ่ๆแล้วมาหดลงอะนะ อันนี้มันเยอะไงยายพินก็เลยดูแลไม่ทั่วถึงเนาะ ก็อดผิดพลาดไม่ได้ เดี๋ยวยังไงจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวยายพินหาไอ้นี่ก่อน แป้งหมาจ้ะแป้งสำหรับโรยสุนัขอาบน้ำแป้งโรยหมา แป้งผงขาวๆอะจ้ะโรยได้จ้ะประทังชีวิตไปก่อนก่อนที่จะใช้ยาฉีดอะจ้ะ เพราะว่าถ้าใช้แป้งโรยแล้วก็เขาก็จะหลุดร่วงไปเองจ้ะ ไม่ดีเท่าที่ควรแต่ก็ใช้ได้จ้ะ ยังไงยายพินขอกราบขอบพระคุณมากนะจ๊ะเดี๋ยวขอจัดการไรแดงก่อนเนาะ